สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ 25 มีนาคม 2568 นะคะ ก่อนอื่นก็มาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวาน 8 มากระหน่ำเลยนะคะ เมื่อวานเราไม่มี 8 นะคะ 884 78 ไม่ได้นะคะ ไม่มีเลยนะคะ ไม่มี 8 ไม่มี 4 ไม่มี 7 เลย วันปกติ 988 ก็ 8 มาอีกแล้วนะคะ 8 กระหน่ำเลยนะคะ เรามาเฉพาะ 9 นะคะ 988 19 ได้ 19 ชุดเดียวนะคะ ปกติ VIP 97143 ก็ 971 นะคะ 19 ก็เป็น 971 มี 7 มากั้นนะคะ ก็ดิฉันก็ไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่นะคะ เพราะเข้ามาแค่หนึ่งครั้งนะคะ ก็ต้องร้องเพลงรอ แต่เขาก็มาอยู่นะคะ แต่มาหนึ่งครั้ง แต่ว่าดิฉันก็ไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่ค่อยจะมาหนึ่งครั้งนะคะ มาอย่างน้อยสุดก็สองครั้งนะคะ ในสูตรนี้นะคะ อย่างน้อยสุดก็สองครั้ง ก็หลุดสามหน่วยก็มีอยู่ใน 1 ปี หลุดสามหน่วยก็จะมีอยู่ประมาณ 2 วันนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณสองครั้ง นอกนั้นก็เข้าตลอดนะคะ นอกนั้นก็เข้าตลอด ดิฉันก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เด่นที่ 2 กับ 4 นะคะ ก็ให้ 2 4 เด่นที่ 2 กับ 4 244 422 นะคะ แล้วก็ 024 เลขที่ดิฉันชอบวันนี้คือ 052 02 0525 นะคะ 052 แล้วก็ 26 นะคะ 1 2 3 4 5 025 ดิฉันเน้นไว้ให้แล้วนะคะ 025 524 นะคะ 524 200 500 นะคะ เน้นไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ 226 622 นี่เข้ามาสามครั้งนะคะ 26 นี่ เพราะเราเด่นที่ 2 กับ 4 นะคะ เด่นที่ 2 กับ 4 02 นี่ก็เป็นตัวเด่น 02 ก็เป็น 024 นะคะ 024 2 กับ 5 นะคะ เป็นตัวเด่น 24 25 ก็เป็น 524 นะคะ ส่วนตัวกัน ส่วนตัวกันดิฉันกันให้ที่ 789 ก็จะเป็น 724 นะคะ 724 824 และ 924 นะคะ และกันตัวของเขาเองด้วย 788 799 789 นะคะ อันนี้เป็นบนนะคะ เป็นบนแต่ใช่ว่าตัวนี้ก็จะไม่มาไม่ใช่นะคะ ตัวนั้นเขาก็มาสองตัวของเขานะคะ ก็ตัวที่ชอบ 040 ตัวนี้ก็ชอบ 040 นะคะ เพราะว่า 4 เด่นที่ 4 400 200 นะคะ ตัวที่ดิฉันเน้นคือ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เด่น เด่นคือ 0 2 5 6 4 ซึ่งมันก็เยอะ ตัวนี้เอาไปวินเป็นชุดเด่นได้เลยนะคะ 025 026 ดิฉันจับไว้ให้แล้วนะคะ ดิฉันจับไว้ให้แล้ว 0256 นะคะ ถ้าจะวินน้อยตัวนะ 1 2 3 4 5 ถ้าอยากใช้วินน้อยตัวลงไป ก็จะเป็น 02564 นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ